อันนี้เซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมห้าสิบแปดชักห้านะครับผมก้านไวร้อยนะครับเซ็ตทั้งโซ่ทั้งเสาเสื้ออะไรให้เรียบร้อยแล้วว่าต้องใช้แบบไหนนะครับ นี่ดูนะ นี่ข้อนะครับผม นี่เซ็ตให้หมดไม่ชนไม่เฉียวนะครับ นี่ อ่าไม่มีการชนอะไรทั้งนั้นนะครับผม ถ่วงสองจุด หนึ่งจุดสองจุดนะครับแล้วดูจุดตกนะครับผมปล่อย นะครับผมลื่นมาก นะครับผม นี่เห็นไหม ลื่นมากนะครับผมแล้วก็นิ่งด้วย ปลายก้านนี่นิ่งๆเลยหลายๆคนดูวิดีโอ ที่ว่าวัดข้อเหวี่ยงแล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะว่ามันนิ่งแค่ไหนนะครับนี่ ดูลูกนะครับผม นี่โอ้โห เหมาะนักแลสำหรับรถทิปนะครับผม นะครับนี่หัวลูกประมาณนี้ดูว่านูนนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผม ดู เห็นไหม ลูกมีความเตี้ยลงไปนิดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งมิลนะครับผม ประมาณหนึ่งมิลละเพื่ออะไรนะเพื่อลดกำลังอัดตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งว่าใช้สำหรับรถทิปเมื่อไรที่อยากจะเปลี่ยนเป็นรถแข่ง หรือรถเชง มาปาดประเก็นมีเนียมลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับผม โอเคเลยนะครับลื่นมาก ไม่มีติดขัดอะไรทั้งนั้นนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวจัดการให้ โจโจนะครับจุดตกดีมากดูนะ เห็นไหม โอ้โห โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ครับ